ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาอีกแล้วเด้อผู้ใดที่กำลังมองหางัวสาวหัวโล้นนะครับพี่น้องครับจากหรรษาฟาร์มเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนี่ให้ได้เลือกชมนี่หลายตัวเลยเด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากได้งัวสาวก็มาเลือกเอาครับพี่น้องนี่หาซื้อหมู่จังซี่แหละครับพี่น้องครับ เลี้ยงไว้จักปี2ปีนะครับเนาะนี่บ่มีขาดทุนครับพี่น้อง พิกัดของหรรษาฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผม มีงัวสาวน้อยแล้วก็มีอนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งตัวแดงๆเลยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้สิมีแพ็กเกจ ยกคู่มีโปรยกชุดบ่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับทางน้องแตงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีงัวชุดใหม่มาน้องแตงเนาะ
ค่ะชุดใหม่ทั้งหมดเลยอ้ายมื้อนี้
ชุดใหม่ทั้งหมดเลยเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ฝากเบอร์โทรครับ
063-731-4035 ค่ะ Facebook หรรษาฟาร์ม ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ส่ง
ส่งฟรี150โลค่ะแล้วก็ ถ้าเกินนั้นก็พูดคุยกันได้
พูดคุยกันได้นะครับอยู่นี่เขา ฉีดยายังให้แน่แล้วก็
ครบแล้วค่ะพวกวัคซีนถ่ายพยาธิก็ครบแล้ววัคซีนลัมปีวัคซีนปากเท้าเปื่อยจ้ะ
รับประกันตำหนิทั่วไป
แม่นค่ะ ประกันตำหนิสากลทั่วไปเลย
ครับ ตัวแรกก็ตัวแรกครับเบอร์หนึ่ง
เอาเป็นตัวนั้นก่อนดีกว่าค่ะตัวนั้น
เอา ตัวนี้เนาะเริ่มจากทางนี้ได้พี่น้องครับ นี่ตัวอยู่ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับเป็นงัวสาวหัวโล้นโบดเนาะ เดี๋ยวสิไว้น้องใส่แสงให้เบิ้งนะครับตัวนี้งัวจักเดือนแล้วครับแตง
ตัวนั้นว่า7 เดือนกว่าจะ8 เดือนค่ะ
ตัวนี้งัว7 เดือนจะ8 เดือนนะครับ7จะ8 เดือนลูกพ่อใดนี่
ลูกจัมโบ้ค่ะ
ลูกของจัมโบ้นะครับพี่น้องครับส้นสูงเท่าไหร่ฮะ
ส้นสูงกับประมาณ127ค่ะ
127ได้นะครับพี่น้อง ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
11,500ค่ะ
นี่เห็นว่าตัวนี้ 11,500นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
พร้อมส่งให้ฟรีอีก150 โลนะครับพี่น้องอยากจะยกชุดยกคู่กับมีให้อยู่เนาะแตงเนาะ
จ้าก็มีพิเศษให้คือเก่าค่ะโทรมาคุยเลย
มีพิเศษคือเก่า นะครับพี่น้องเอาหลายลดได้หลายนะครับ สีผ้าเบิ้ง แผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ
แข้งขากันใหญ่ดี
ดูแผ่นหลัง นี่บดจัดเต็มหางเงาลากดินนะครับ ด้านซ้าย นะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายเห็นว่าพี่น้อง อ่ะนี่ เดี๋ยวจะพาเบิ้งด้านซ้ายเบิ้งนะครับเนาะ นี่ตัวนี้บ่มีตำหนิอย่างเนาะแตงเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่ะโอ้ตัวนี้มาแดงครับพี่น้องเอา นี่อยากได้จังเอานะครับเอาไปลูกไปยางไปทางพุ่น ยางไปเนี่ยตัวนี้ก็ได้ นี่ อ่ะตัวแรกนะครับ อ่ะเบิ่งชัดๆนี่ตัวแรก 11,500 ตัวที่สองครับน้องแตง
ตัวที่สองเอาตัวนั้นค่ะ
ตัวนี่เหรอ
จ้ะ
อ่ะตัวที่สองตัวนี้แขนดีด้วยครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวที่สองสวยๆตัวนี้ลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูกตัวนี้จะเป็นลูก CY133 ค่ะ
CY133 นอกจากเดือนครับ
ตัวนี้ได้8 เดือนค่ะ
ถ้าได้ก็ไม่ได้ยิน
8 เดือน
8 เดือนพอดีง้อห้องเลยพี่น้อง8 เดือนนะครับสูง
จ้ะ สูงกับประมาณ127 28คือกันค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 12,500ค่ะ
ตัวนี้ 12,500เด้อครับพี่น้องอ่ะเบิ่งมุมนี้แล้วก็ จะพาเบิ่งทางนี้นะครับเนาะเบิ่งหน้า สูงประมาณ127ได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ขวนนะครับเบิ่งแผ่นหลังเปๆนะครับ แต่จะพาเบิ่งไถ่ ตัวนี้ตัวเต็มดีเด้อครับแขนดีได้แหละพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะ จะพาดูอ่ะนี่ถ่าย ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องเด้อ ตำหนิไม่มีนะครับ อ่ะด้านซ้ายเห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวเอา ไปดูเลยพยายามอวยให้ อ่ะมุมไกลๆนี่แหละครับ นี่นะครับ 12,500เนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ผมพยายามสิอวยเบื้องข้างซ้ายให้น้องนะครับพี่น้องเบื้องด้านซ้ายเอา นี่ สองตัวแล้วตัวที่สามมาตัวใดแต่ง
เอาตัวผู้ค่ะ
ตัวที่สามมาเป็นตัวผู้ตัวนี้ก็
จ้ะ
ค่อนข้างที่จะสีแดงเข้มมาคักเลยแหละครับ ตัวจริงนี่ตัวใหญ่อยู่ นะครับเนาะ135ได้บ่แต่งสูง
ได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะ ตัวนี้ลูกพ่อใดนี่
ลูกแคบ31จ้ะ
อายุ
อายุได้10 เดือน
10 เดือนนะครับ KF31 แดงเข้มค่าคักพี่น้องไข่2โบดดีทั้ง2ใบนะครับเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
18,500ค่ะ
ตัวนี้ 18,500เด้อครับพี่น้องผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์สีแดงเข้มแล้วก็โครงสร้างใหญ่นะครับเนาะเอาตัวนี้ไปเลยนะครับ นี่ เบื้องหน้าตาเอาเบื้องมุมแผ่นหลังไปน้ำ นะครับ นี่ขอขาแข้งขาดำเด้อครับพี่น้องเด้อแข้งขาดำ นะครับ นี่ เบื้องมุม ทางท้ายนะครับเนาะ นี่ นะครับ แดงจึงครึ่ง แดงจึงครึ่งเลยนะครับผู้ใดมักสีแดงๆสีใหม่ๆนะครับเนาะก็เอาตัวนี้ไปนะครับ เอาตัวนี้ไป นี่นะครับเด้อ 18,000พี่น้องครับ ต่อเอา อนาคตพอพันธุ์มีมาให้อยู่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ที่เบื้องสีข้างใสเห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวนะ อึ๊บนี่ที่เบื้องด้านซ้ายนะครับ เอายืนลูกนี่แหละเอาเบิ่งเอา นี่ตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง 18,000ถ้วนๆนะครับเด้อ อยากเบิ่งหม่องไหนอีกวะเอาเบิ่งมุมไกลๆครับผม นี่งัวมีมาใหม่ตลอดนะครับพี่น้องครับมาเห็นคลิปนี้ย่ำใดก็ ชุดนี้อาจจะบ่ยังแต่ว่าอาจจะมีชุดบืนมาเรื่อยๆนะครับขอมาเบิ่งได้นะครับเนาะ ตัวต่อไปครับ
เอาตัวนี้ค่ะตัวขาใหญ่ๆนี่
ตัวต่อไปนะครับพี่น้องเด้อ ตัวต่อไป
ตัวขาใหญ่ๆเลย
เอาตัวนี้ น้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ได้8 เดือนค่ะ
ตัวนี้8 เดือนลูกพ่อใด
ตัวนี้ลูกสติงเล่
ลูกสติงเล็กตัวนี้หนังหนาเด้อพี่น้อง
ขาใหญ่ค่ะ
หนังหนาขาใหญ่สูงเท่าไหร่
ส่วนสูงกับประมาณ130ค่ะ
130นะครับพี่น้องใส่นี่ สติงเล่8 เดือนนะครับ เอา ตัวนี้แจ้งเปิดเท่าไหร่
17,000ค่ะ
ตัวนี้ 17,000ได้พี่น้องครับ
จ้ะ
17,000นะครับเนาะหนังหนาๆ แต่สิภาพเบื้องไง ทั้งหน้าทั้งหลังตัวนี้
เอาตัวนี้ออก
นี่นะครับ เอาเบื้องข้างนี้ก็ได้พี่น้อง เบื้องแผ่นหลัง ชัดจัง นี่นะครับ
ขาใหญ่แฮง
เบื้องให้เบื้องขาหลังนะครับเด้อผู้ใดมักขาใหญ่ๆนะครับเนาะ เอาหางใหญ่ได้แหละครับตัวนี้ เอายืนดีๆกันให้เบื้องท่านี่นะครับ เอา 17,000นะครับพี่น้องครับหมื่นเท่าก่อน
17,000จ้ะ
17,000นะครับพี่น้องครับ 17,000เดี๋ยวได้สิพายางอ้อมไม่เบื้อง
ผู้ใดอยากให้เฮ็ดเขาให้กะบอกได้ค่ะ
ข้าง ครับเบื้องด้านซ้ายนะครับเนาะ อยากเฮ็ดเขาเฮ็ดได้เด้อครับพี่น้องเด้อด้านนี้ก็คือกันแหละครับสีพี่น้อง สีเหมือนกันเลย ครับข้างนั้น นี่นะครับตัวต่อไปตัวไหนแต่
เอาตัวนี้ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวให้เพิ่นจัดตัวนั้นใส่เสียงให้จักหน่อยนะครับ นี่เด้อ 17,000พี่น้องมักตัวใด เอาตัวต่อไป ตัวนี้ก็
พอละ
หนังหนาเลยแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวได้ให้เพิ่นจัดกันเอา โอเค ตัวนี้ลูกพอได้แต่ง
ตัวนี้ลูก CY178 ค่ะ
CY178 น้องอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้ได้สิเข้าหา8 เดือนละค่ะ7 เดือนกว่า
จะเข้า 7 เดือนจะ8 เดือนส้นสูง
จ้ะ สูงกับประมาณ125 127ค่ะ
ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ฮะ
13,000ค่ะ
ตัวนี้ 13,000นะพี่น้องครับหนังหนาคือกันนี่เดี๋ยวให้เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่หารุ่นนี้ไปพี่น้องครับบ่มีขาดทุนนะครับเนาะ หูหนึ่งดอกพี่น้องครับเอาหูก็ซ้ำนี่แหละเอาเบื้องร่องหลัง แตกๆปีๆเบื้องเทิงมุมไก่มุมไก่ นะครับเบื้องชัดๆไปเลยนะครับ เตรียมมาบเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง ทาง ถ่ายนะครับ เอาหางเป็นยังไงเบิ้งเอาครับ บวจัดเต็ม นี่นะครับ สีด้านซ้ายพี่น้องเห็นปะ เอากะบ่มีตำหนิอย่างเนาะแตงเนาะ
บ่มีค่ะ
พี่น้องมักตัวใด 13,000 กับ 17,000 นะครับเนาะ
จ้ะ
เลือกเอานะครับงามๆเลยตัวนี้ ตัวต่อไปครับผม
เอาตัวพุ่นค่ะ
มีตัวหนึ่งตัวแดงๆงามๆเลยพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ตัวอยู่ ต้นคลิปนะครับเนาะ ตัวนี้แดงหนาอ้างลึกดีดีครับผม ตัวนี้ งัวจักเดือนครับ
ตัวนี้งัว8 เดือนค่ะ
8 เดือนลูกพ่อใด
ลูกช็อกโกแลต
ลูกของช็อกโกแลตเดี๋ยวได้พี่น้องผมจะหาจังหวะอ้วยให้น้องให้เห็นคักๆกันเนาะ
อย่ามาลูกอย่ามา
พี่น้องสิได้เห็นสีแบบว่าย้อนแสงเนาะพยายามหามุมดีๆก่อนนี่ให้เบิ่งสีนะครับพี่น้อง น้องเขาอาจจะไม่ต้องเป็นเสือกปันใด
บ่เป็นเสียกจ้ะ
ครับ <coughs> นี่เบิ่งมุมนี้ เห็นชัดแล้ว ตัวนี้นี่ งัวจักเดือนลูกพ่อใด
งัว8 เดือนค่ะลูกช็อกโกแลต
งัว8 เดือนลูกของช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับส่วนสูงอยู่เท่าไหร่แต่ง
ส่วนสูงก็ประมาณ130ค่ะ
ใส่ประมาณ130นะครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆนะครับเนาะนี่เนื้อหนัง เบิ่งหนังคอ <coughs> เบิ่งเงาหางครับเงาหางใหญ่ๆเด้อล่ะพี่น้อง อย่างดีเลยนะครับเนาะตัวนี้ ของหนาๆ อ่ะ เดี๋ยวจะพายางไปเบื้องข้างทางนี่พี่น้องเดี๋ยวผมยางอ้อมกัน พยายามถ่ายว่าให้มันย้อนแสงนะครับเนาะ นี่ เอา
เพิ่นบ่เป็นเสียกปานใด
แตงตัวนี้เปิดเท่าไหร่
15,500ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เอาง่วงข่างออกกันเชื่อมกันเอา ตัวนี้ 15,500นะครับเนาะ 15,500ขันมันบ่กบนี่งามนี่พี่น้องครับตัวนี้งามหนาเลยแหละครับ
เพิ่นบ่เป็นเสียค่ะ
ธรรมชาติของงัวหน่อยบ่ไอ้ท่านเป็นเชือกบ่เคยใส่ขุมนะครับมาใหม่ๆ นะครับ นี่ไปหามาจากคอกบ้านๆเลยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวสิย่างเลยทั้งไทยให้ เอาหางไงด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้
ไปย่างลูก
นี่ นี่ เดี๋ยวนำเบิ้งชัดๆกันโอเค นี่เอาเบิ้งตัวนี้ นะครับ นี่เด้อ 15,500เด้อพี่น้อง 15,500นะครับเนาะ เบิ่งขามันยก อยากเห็นความหนาด้วยครับพี่น้องครับเอา
หนาแห้งงวดตัวนั้น
หนาแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับอันนี้ พี่น้องครับตัวต่อไปตัวนี้กับที่เด็ดเลยเด้อครับพี่น้องครับสวย smooth หนังหนา ตัวนี้งัวจักเดือนครับน้องแตง
ได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกพ่อใด
ลูก VL
VL ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงกับประมาณ125ค่ะ
125หนังหนาดีเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักไก่หนังหนาๆแดงเข้มๆก็คือตัวนั่นนะครับเนาะแล้วก็กับตัวนี้เด้อครับ สูงประมาณ125ลูก VL นะครับอ๋อยืนดีลูก แตงเปิดเท่าไหร่นี่
14,500ค่ะ
ตัวนี้14,500เด้อครับพี่น้องเอาคุ้มเกินคุ้มเลยล่ะ14,500อันนี้เป็นงัวบรามันนะครับพี่น้องครับอเมริกันบรามันเป็นลูกผสมนะครับเนาะ สีแบบบ่ปานบ่ด่าง เด็ดจริงเด็ดจังตัวนี้ สวยๆแล้วก็ได้ลักษณะของโบดลึกนะครับพี่น้องครับนี่ขอบหูโบดเขาลึก หนังข้อย่างหนานะครับ นี่ กล้ามเนื้อถ่ายมาหลาย ถ่ายมะนาวตัดเริ่มมาบ่ค้นผ่านแล้วครับพี่น้องหางบ่ดอกบ่แซม นะครับ นี่ โบด เข้มเต็มใบได้แหละเครื่องเพชรก็ได้ นะครับ ด้านซ้ายก็ เบิ่งที่พาเบิ่งนะครับ อยากได้ก็มาเอาพี่น้องครับ หลังแตกแห้งปีแห้งตัวนี้งามๆเลย ตำนี้ก็บ่มีอย่างเราแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
ตำนี้ไม่มีเลยครับพี่น้อง ก็ มื้อนี้น่าจะมีให้ประมาณนี้เลยครับพี่น้องครับ เด็ดเลยแหละจาก หันษาฟาร์มนะครับเนาะ ตัวใดเห็นเมื่อชาตินี้ทวนให้เบิ้งมุมไกลๆน้ำนะครับเนาะนี่ตัวละหมื่นนิดๆหนึ่งครับ มากะมาเอา มื้อนี้แตงก็น่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ